เสียงฟ้าร้อง ฝนจะมาอีกแล้ว ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง หากอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหนังถนน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ ฮักอ้ายเพียงนี้ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น โลกคงเหงานับจากวันนี้ ในเมื่อบ่มีอ้ายเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟสิ้นฝัน เพราะว่าใจนั้น รักใครบ่ได้อีกเลย